ຂາດບໍ່ໄດ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ກະປູສົດ
ปูนา
ກະປູ ນາພີ່ນ້ອງເອີຍ ສົດໆ
ปูน้อยใหญ่กว่านี้ก็บ่แซ่บเลยพี่น้อง
สามีเอ้ยบ่ไหวแล้วค่อย มาเล็งมือเล็งมืออยากแล้ว <laughs> ฮอดมือลงไฮ่ลงนาแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ <laughs> ลงนามื้อแรก คนกันมาหมดครอบครัวเลย <laughs> สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนมื้อนี้ก็เป็นมื้อลงนามื้อแรกพี่น้องก็พากันมาหมดครอบครัว มื้อนี้ก็สิพากันมาลกกา ก็ลกกาจัก2มื้อแล้วก็จึงสิค่อยดำพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งบรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาเฮา บรรยากาศดีดีมื้อนี้แดดบ่ค่อยแรงพี่น้องลมเย็นวอยๆคักบรรยากาศ พอดี เฮาไถไว้ดนแล้วพี่น้องก็หญ้าก็ยังอยากขึ้นอยู่หน่อยนึงก็บ่ฮอดมื้อก็สิไถอีกไถแล้วก็คาดดำ สามีง โอ้ ขนเครื่องขนของบัดนี้เฮา
สบายดีสวัสดีจ้าพี่น้อง
<laughs>
วันนี้มา ลูกก้ามือแรกพากันมา เบิดเลยทั้งน้องอนนท์ <laughs> ใช่น้องอนนท์
เบิ่งเครื่องของสิพากันคนอึกกระทึกแล้วจังหน่อยเนาะ
สบายดีพี่น้อง สบายดี
อนนท์
เครื่องอยู่ครัวกิน
นนท์
ไปขนเครื่องขนของบัดนี้
เต็มรถ <laughs>
ใครแต่ว่าเที่ยงเฮาบ่ไกลปานใดพี่น้องอยู่ฟากหัวนี่ไป
คนไปไหวเทียงเลยบ่น่ะ
ดำไปแล้วเนาะ คน
ไปคนนะบ่นี้
ไป
ว้าต้นนนคนเด้อเจ้าหาบยังหาบน้ำ
เครื่องของลง
คน
ต้นนนเจ้า
ผู้ดำก็ใกล้สิแล้วก็มีพี่น้องเอ้ย
ดำแล้วก็มีเอาหากันลง
เออเฮากล้ายังบ่ยาว
อันนี้กายังบ่ทันได้ยาวปานใดยังสิสั้นๆจักหน่อยหนึง
ดีดำเนี่ย
แต่ก็อะไรพี่น้องเอ้ยมันสิล้าสิสวย <laughs> มา ก็จะมาตกนักเดียวไปอ่ะตรงนี้ก็
ซอยกันค้นไปไว้อยู่เทียงนาหน่อย น้องนุ่นกับค้นเด้อ <laughs> ตัวได้เฮาวันนี้
จะคือสั่ง มามือแรกเตรียมอุ้ย
ยังเลย <laughs>
มามือหน้าแล้วก็บ่ยากดอก
เครื่องน้องอนนท์อันนี้
แล้วก็โตแล้วมือหน้า
ใช้ลูกใช้
แกเขาไม่ตอนเที่ยง
ป้าดหน่อไม้ หน่อไม้เลี้ยงน้องได้พี่น้อง
เอาได้ก่อเอง
สองหน่อก็พอแหละ สองหน่อก็เต็มหม้อแล้วเนาะหน่อว่าไง
เอาไป เฮ้ย อะไรลูกล่ะ แม่อนนท์ แม่นี่หลายจิตตกขไดอันนี้เนาะ พ่อตะพัดบ่ฮือออกเนาะ มันก็ได้ฮือคือเก่าแล้วเราไผเข้ามา อนนท์อยู่นี่นนท์เนาะ
อยู่โฮมไม้ไปเล่นน้องอนนท์กับนางทายอยู่นี่พ่อแม่ก็ลงลกก้า <laughs>
<laughs>
แม่เอาถ่านมาไว้อยู่นา สอบหนึ่งเลยมาไว้ดัง <laughs> จังบ่อยากเที่ยวไปเที่ยวมานะแม่
หมดแล้วบ่ละ แล้วพ่อจะเอาเอง
ป้ากะกะเขียวงามอีหลีกะกะใหญ่เลย ผู้ดีดำ ไป ขนสัมภาระลงตุงลงติงไปไว้อยู่ เถียงนาพู้นแหละ <laughs>
บ่ได้เขาบ่ไทยที่ได้ปีนหาพวก
สบายดีพ่อ
สบายดีทุกคน
<laughs>
อนนท์นี่ก็มาอนนท์
ยังเต้าก็เอาเต้าเจ้าสองแม่ลูกน้องนนท์ใช้ลูกป้า
คือบ่เอาเครื่องมานำ
ป้าบ่รู้บ่ โดยป้าโอ้ยมาหน่อยเนาะ โดยป้า บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นา <laughs> บรรยากาศดีดีพี่น้อง หวังว่ามื้อนี้น่าจะบ่แดด <laughs> บางบ่อนเพิ่นก็ดำแล้วแหละพี่น้องนี่เขียวอมทุ่มอยู่เพิ่นดำแล้วแหละแต่หน้าเฮายังบ่ทันแล้ว
ลงไทยหน้าเด้อลูกตัวนนท์ ขี้หลักอะไรได้จังเอ้ยหมอเนี่ยเอ้ามันตายบ่ลงแล้วเอ้า
ถ่ายเครื่องถ่ายของแล้วแล้วก็เตรียมตัวลงนาได้อบัดนี้ ไปได้แล้วก็ลง <laughs> อานนท์อยู่ในพ่อได้อน้องอานนท์เพิ่น กำลังขี่กุ๊กกู้กุ๊กกู้อยู่พี่น้อง
มันแหนกบ่อยแล้วพี่น้อง
ไปเฮาลงบัดนี้
เด้อ
มื้อนี้ไคแน่แต่บ่แดดปานใดแดดบ่ค่อยแรง เป็นจังได ลกสบายอยู่บ่
สบายอยู่ น้ำบ่มี <laughs> มันก็ลกสบายอ้ยู่
โอ ลกง่ายอยู่เนาะ
นี่
เอาจักมัดละมื้อนี้เอาคนละจักมัด
50บ่
คนละ 50
คนละ 50เนาะ
คนละ 50 มัด
พอได้ไผได้ 50ก่อนละก็ขึ้น
ตอนเช้า50ตอนแลง50
ก็ แต่ละปีสิแบบนี้ได้พี่น้องโลกา
แข่งกัน
สิแข่งกันแต่ว่า คนละเท่าใดหั้นนะถ้าว่ากล้าเบิ่งโลกง่ายก็สิเอาคนละ50คือน้องคนว่าคนละ50ไปแล้วก่อนก็ขึ้นก่อนแต่ว่า50มัดเนี่ยบ่แม่นง่ายๆเด้พี่น้อง4คนนี่ก็ตกอยู่200ตอนเช้าแต่ว่าสิได้หรือบ่ได้ก็บ่ฮู้ลองมาลุ้นนำกัน <laughs> แต่ว่าไผได้ก่อนแล้วก่อนก็ขึ้นก่อนแต่ว่าไผช้าก็อยู่ตำหลัง <laughs> อันนี้แข่งขันกันสิเฮ็ดให้เฮานี่หา พาวลก ยันบ่ได้เด้พี่น้องมันก็สิไวขึ้นเวียกงานเฮา
กล้าก็สิได้หลายเนาะ
<laughs> ไปเบิ่งทางอีแม่ก่อนเป็นจังได ไปเบิ่งทางนี้ก่อนลกง่ายบ่เพราะว่าบ่กุ้งนี่สิหาบ่ลงบ่ได้ลกง่ายเลยสิลงลกบ่นั้น ก็จะได้ฮอด50มัดก่อนแล้วก็ขึ้นก่อน แม่ลกง่ายบ่บ้านเจ้า
ง่าย
บ่ <laughs> ง่ายขี้ตม <laughs> แม่เอ้ยไปขี้ตมว่าง่าย
ไปเตะเอาหนองพุ่นแล้ว
โอ้เตะอยู่น้องนี่นี่บ่เดี๋ยวบ่ได้แม่เพิ่นเตะน้ำขุ่นอยู่ โอ้
ง่ายอยู่ได้กุ้ง
บ่อนนี่งามเนาะ
ง่าย
ลองก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ จะได้สิ บ่ได้50มัดสิขึ้นตำลังแล้วบัดนี้ ปลูกก่อนลกง่ายอยู่เนาะ ลกง่ายอยู่กล้าบ่มีน้ำ คันกล้ามีน้ำนี่ลกได้ไว อันนี้มัน บ่อยากมีน้ำ ใครแต่ว่าเป็นดินทราย
แม่นนเออแม่นนเนอะอันนี้แม่นน แม่มันยังหัวอยู่ กระโดดมาก่อนแม่ ไปไถนาเด้อ
โอ้น้องนนท์ แต่รถไถบ่ลูกฮะ รถไถงามใช้แม่เบิงแน่ดูเบิงแน่ ใช้ยกให้เบิงดู เออเพิ่นได้รถไถ ที่พ่อเฮ็ดให้เพิ่นงามบ่ลูกงามบ่ งามเนาะงาม <laughs> งามอีหลี เฮ้ยมื้อนี้ อากาศอบอ้าวขึ้นมากินน้ำพี่น้อง <laughs> คืออะไรไข่ย่อย มันบ่แดดแต่ว่ามันเอ้า กินแต่น้ำ มื้อนี้ก็สิเครื่องอยู่บ่ลกให้ตัวนี้ เพราะว่าน้ำมันบ่มี อาศัยตัก สะเอาน้ำ ให้โตที่มันมีนี่แหละพี่น้อง <laughs> แต่ก็ ลกสบายอยู่บางบ่อนก็กะสั่นเนาะ ลกสบายอยู่บ่
โน้นของใหม่ๆเนาะฮะ
สบายอยู่บ่ลก
สบายอยู่ พอแล้วบ่ลอยเลย
ได้บ่ 4-50 ได้แล้วบ่
ได้อยู่ โอ้เป็นร้อยพอแล้วตอนนี้ ตัวยากตัวนี้สุดพอกลัวอะไรสิ50เป็นร้อย
<laughs> กว่าบ่ นี่ก็บ่กู้เพิ่นสะเอา พอได้ตี ทางเทิงนั่นบ่มีน้ำเลย
ฝนบ่ตกไปน้องไอ้น้ำมันแห้งยังเคิงอยู่
แม่นเฮ้ยตกก็บ่แห้งนะเมื่อวานนี่ก็ตก พอเฮ็ดให้ทางเปื้อนซื่อๆ <laughs> อยากน้ำขึ้นไปกินเด้อ
มาหิวมาให้กินนะ
เอาบ่
เอา
อ้าวน้ำกิน ใครแต่มีน้ำเย็นเฮ็ดเวียกเมื่อยกะ
นั่ง กินน้ำก่อน
เฮ็ดเวียกเมื่อยมีน้ำเย็นกินกะใครแน่อยู่ ตัวใดอีแม่มัดแล้วหันคนไปใส่น้ำเนาะมันจังบ่
ไปแช่น้ำจะมันเหี่ยว
มันจังบ่เหี่ยว
บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาพี่น้องกับฟังเพลงม่วนๆไปนะ
ฮ้ายลมเย็นหลาย บ่หลายกะมื้อนี้ได้สัก300เนาะตอนเช้า 300ปลายตอนแลง100ปลาย บ่หลายก็จัก300ซะ ได้พอมื้ออื่นมื้อฮื้อกันแม่นาสิได้ดำเลยพี่น้อง กะสิพากันไปเลาะเก็บกะปู กะปูน้อยพี่น้องแล้วกะผักกะแยงอีแม่เพิ่นสิแกงหน่อไม้ จักหน่อยกะสิขึ้นแล้วพี่น้องอีแม่เพิ่นมัดก้าแล้วก่อน พอดีบ่กุ้งเพิ่น ไปเอาหมักต้อง เฮาก็เลยสิมาหากะปูน้อยไว้ใส่ ตำหมักต้อง เก็บผักกะแยงไปนำแล้วเนาะ
ก็คือแหวน
เห็นบ่ล่ะ นี่เด้พี่น้องนี่ นี่ผักขะแยงอันนี้ ทีแรกว่าสิซื้อเอาแต่อีแม่ว่า <laughs> อยู่ในไหนาก็มี
ผักขะแยงให้นางงามงามอีหลี เอาก็
ตัวได้ละ ก็พอได้อยู่พี่น้อง พอได้อยู่นี่ ป้า อีกละหมุกค่ะเลย
งามเนาะ
เอาทั้งห่างเลยเลย <laughs>
หอมใส่ผักขะแยง
เอาไว้กินกับตำหมักตองแล้วก็ ใส่แกงหน่อไม้นำ
กินกับตำมักต้อง
แม่น คือปีนี้หอยบ่หลายนั่นล่ะ บ่หลายหอย
ดำนามาแล้วจะเห็นหอ
ปกตินี่หอยหลายได้
อ้าวมันมีดอกนึง
อะไร โอ้ ทัดเท่าพอดีกินได้นี่ โอ้อยู่เป็นหมู่บ่นี่
กัดกันอยู่เมื่อกี้
พอดีกินได้พี่น้องกินกับ
ได้หอย
ขากอีหลี เอาหอยนำ หอยกระโฮมบัดหลายๆหันจังเอาไว้ต้ม เก็บแต่นี้หาแรงก็น่าสิได้หลายอยู่
ได้อยู่บ่
ได้
ไปอยู่
เอาผักแวนนำผักแวนกินกับ
นี่มันต้องมันก็หลายเลย
ปาดเบากุ้ง
ลูกเต็มต้นเลยมันตองฮะ
ปาด
คนไทยเอิ้นอะไรมาเขา
มักตองบ่
มันตองหลาย
อันนางว่า
พ่อ
คนไทยเพิ่นเอิ้นมักตองว่าจังใด
อ่า
บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นแนวใด
ลืมเลย
<laughs> บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นแนวใดใส่ๆเอามาเบิ่ง อันนี้ พี่น้องเอิ้นว่าจังใดน้อหมากหยังน้อนี่น้อ
ต้อง มักต้องมันเอาแต่ฟังเพื่อนอย่างน้อลืม
ฝั่งลาวเพิ่นเอิ้นว่ามักตอง
ไปได้ละได้จะบ่กระปู
ได้อยู่
ว่าได้เต็มถุง
มาดูเบิ่งนี่
ทั้งกระปูทั้งหอย
ได้กับโอ้กระปูผักขะแยงเก็บผักขะแยงหลายๆเด้อตำใส่โอเคไปขึ้นแล้วไป
ไป
ไปขึ้นอาจจะรอให้เก็บผักขะแยงไปพากันขึ้นให้กินด้วย
จ้า พกกาไปนำแล้วก็เราเก็บหอยไปนำ น้ำใหม่ยังบ่จืดบ่พ่อ
ยังหมอยังบ่พุด
พ่อต้มน้ำใหม่
ลมเป่าก้นหมออยู่
แกงหน่อไม้ <laughs> หน่อไม้เลี้ยงน้อง
ก็ กำลังแบบ
<laughs> กำลังแบบ มักตองพอนนนำมา เบิ่งมาหน่อยนอน หากันนอนพี่น้องเมื่อยลิ้น
หลายคนเลยวิทย์ยังก็ หลายคน อ๋อ ป้าจะประโดดด้วยว่าได้หยอดไปเลย เนี่ยสมัครเลย เราเองแล้ว น่าอยู่
ปู่กับหลานพากันนอนพักผ่อน
บ่
<laughs> คนเฮ็ดเวียก <laughs> คนเฮ็ดเวียกเมื่อยพากันนอนพักผ่อน
คนเฮ็ดเวียกสองคนนี่นอน คนมาเฮ็ดเวียกพากันเฮ็ดกิน
<laughs> มื้อนี้แกงหน่อไม้แล้วก็มีหยังแหน่เฮ็ดหยังได้กินใช่ไหม
เป็นปลาทู
เออ
หมดยัง
หมดหลายแท้นะ
หมด
ปิ้งปลาทู กับ แกงหน่อไม้เนาะแล้วก็ตำมักต้อง
เนี่ย ตำบักต้อง
สองเมนูเฮา ล้างก่อนเด้อล้างแล้วก็เอือบไว้พอดี หน่อไม้สุกเราจึงปิ้งปลาทูต่อ
ตัวใดนั้น
หมดเนาะอยู่ในแถวก็มีหมดเนาะ
หมดหลาย
แบบสบายๆแบบบ้านๆเฮาโลด
ใส่เกลือไปหน่อย <laughs>
<laughs> อย่าอยู่นาพี่น้องเอ้ยกินหยังก็แซ่บอะ พอแล้วมันสิเค็ม <laughs> ว่าใส่หลายแท้
อยู่มาใน เพราะว่าราคาใช้ ติดกัน
แกะกระปูใส่ตำมักต้องได้บ่เนี่ยได กะสิตำมักต้องเลยกินข้าวพร้อมกับข้าวแล้วมันจึงบ่เจ็บท้อง มาปิ้งปลาทูก่อนแล้วจึงแกงหน่อไม้เพราะว่ายานางเฮาบ่ทันได้ยี <laughs> เอาปิ้งปลาทูสุกก่อนพอดียียานงยานางแล้วจึงสิมาแกงหน่อไม้ต่อพี่น้องเอ้ย ฉันเป็นกำลังผักล้างเมใช่ยานางสิเจ้า บ่ทันได้ยีซ้ำสิยีหรือสิตำเอา
นี่เอา
ที่นี่เอา
ยีเนาะมันจึงแซ่บเนาะ ใส่หยังแหน่ ใส่หมักบวบบ่หมักอื้อ
ใส่หลายอย่างหมักบวบหมักอื้อแล้วก็เฮ็ด
แล้วก็ เห็ดกระตุน
ผักขะแยะ
ຜັກຂະ ແຍະກໍບໍ່ ໂອ້ ຜັກ ຂະແຍະຢ່າໃສ່ ຫຼາຍເດີ້
ผักกะแยะอันนี้เด็กๆหอม ใส่หอม
ໃສ່ ໜ້ອຍໜຶ່ງ ເອົາຜັກຂະ
บ่ต้องเอาออกนะลูกหากมัน
ผักกะแยงอันนี้กินกับอันนี้ผักแวน
ແຍງຫຼາຍໆມັນ ຈຶ່ງແຊບ ໂອເຄ ເອົາ ເຮັດ
หากมันบ่ต้องเอาออกเด้อผักขะแยะหอมหอม
ປາສາມີເຈົ້າຄືມາແຕ່ງຄັກແທ້ ມີຫຍັງ ແນ່ນີ້ ຜັກ ແວນເນາະ ແລ້ວກໍ ອັນນີ້ຜັກຂະ ແຍງ ຂະແຍະ ແລ້ວກໍ
<laughs> ผักแวน ผักกะแยง ขะแยะ มักบวบมักอื้อเฮ็ด
ໝາກ ບວບ ໝາກອຶ ເຫັດກະຕຸນ ອັນນີ້
ปูอันนี้
ກະປູ ເຮົາຊິມາຕຳໃສ່ກັບໝາກຕ້ອງສົດໆເລີຍພີ່ນ້ອງນີ້ ຢຳ ໝາກຕ້ອງ
ตองป้ามีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะสุกแล้วได้นี่ได้
จะใส่บ่ได้ว่ามันจะสิพัดพอตอนจะซื้อ
เอาไปยังใส่
ລ້າງຈັກນ້ຳຕົວນີ້
สามนำแล้วพอแล้ว
ລ້າງຫຼາຍໆນ້ຳເນີ້ຍ ເພາະວ່າເຮົາຊິມາຍ່ອງ ມາยีเอาพี่น้อง บ่ได้ตำ เป็นจังได๋สามิง มันต้องใช้ความรุนแรงจักหน่อยหนึ่ง
ต้อง คุณแห้งจักหน่อยมันจังออกเป็นน้ำเขียวๆ
น้ำยานางมักความซาดิสเด้อ เฮ็ดเบาๆนี่บ่ได้กินดอกมื้อนี้ ทางนี้เด้เป็นจังได๋ทางนี้
สุกแล้ว
สิสุกแล้วบ่ทางนี้
สุกแล้วตัวหนึ่ง
เอาเปียงเปียงเปียงนี่สุกแล้วแกงน้ำไม้ต่อ ตอนนี้กำลังย่องยานางอยู่ ส่วนทางด้านนี้เมื่อยท่ารับก่อนแล้ว <laughs> เอาให้แม่นอนพักผ่อนก่อน พอแกงแล้วจึงค่อยปลุก ได้อยู่บ่ ได้อยู่บ่สามี
เด้เริ่มเขียวแล้วเด้ เริ่มเขียว
ใส่ลาสุกอยู่ตัวเลย
สองตัว
เอาเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งเมนู ปิ้งปลาทู ปลาตัวสีเนาะเป็นตะกินแท้ แหมๆเลย ทางนี้ก็เรียบร้อยแล้วบัดนี้
มึงอยู่
นี่แล้วแล้ว
ตำข้าวเบื่อถ่าได้แล้วเด้อเจ้าเด้อทางไหน ใส่ข้าวเบื่อละลายเห็ดน้ำเหนียวๆ แล้วก็ใส่ผักขะแยงผัก
อันเนี้ย
สะแยะเข้าไป แล้วก็พวกเครื่องต่างๆอะไรพี่น้องเอ้ย
ใส่หมดเลยพี่น้องยังแซ่บๆ
เอาเผ็ดๆจังหน่อยล่ะ แต่ก็อย่าเผ็ดหลายได้กินบ่ได้ <laughs> ตำข้าวเบื่อพี่น้อง ตำข้าวเบื่อใส่แกงหน่อไม้บัดนี้
พอบ่
พอแล้วพอแล้ว ใส่มะเขือรอนำเด้จังหน่อยกะ เก็บมะพริกรอใส่ เพิ่มความเผ็ดลงไป
พอละอีว่า
คันผู้ใดมักเผ็ดเฮาก็กัดมะเผ็ดเข้าไปนำจังคักเอ้า
น่าจะพาเลย
เอาเกลือมัน
นานทางนี้ตื่นแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่ป้อนเด้อ
เมื่อยนอนแล้วตื่นแล้วคนเฮ็ดเวียก
ป้อนเออ
บ่รู้
หลบตอนเลย
ได้รถใหม่ ผู้ดีปู่เพิ่นเฮ็ดของลิ้นให้ ถึกใจเพิ่นขนาดได้ผู้ลิ้นมันมือเลยอานนท์ตกลูกตกตก <laughs>
โอ้ลูกแค่เมียขา
ป้อนข้าวน้องอานนท์ ให้แม่ป้อนข้าวน้องอานนท์เพิ่นก่อนยันเพิ่นอยาก ตื่นมาแล้วป้อนเลย บ่รู้ อ้าวหมอพดแล้วบัดนี้ ไปใส่เคยเบิร์ลงไปล่ะ ย่อขึ้นรถย่อเท่าขึ้นรถ ค่อยๆได้หมอตกเดี๋ยวบ่ได้กินได้ <laughs> เตาก็ตั้งหมิ่นอะไรพี่น้องเอ้ย เอาตักน้ำมาใส่ละล่างลงไปเลย เอ้ยนั่นแหละ อยากได้บ่เนี่ยอยากเข้าเลย
ตอนนี้ก็ใส่เห็ดแล้วก็ หมักบวบหมักอึลงไปก่อนพี่น้อง
ใส่ปลาแดกหอมๆไปแล้วมันนี่ เป็นปลาแดกตวงพี่น้องปลาแดกเหม็น ปลาแดกเหม็นบ้านเฮาป้ากินบ่ให้เว้าเลย <laughs> สุดยอดสุดยอด
ดวงดวง เกินน้ำลายทานอะไรอย่างนะ
<laughs>
ไปกินข้าวเลยเด้
ขะแยงเนาะโอ้เนาะ ได้หาละเนี่ย มันบ่มักขั้นน่ะมันมักจับมัน
ผดบอกแล้วสิสุกแล้วไหมเอาผักอามีลงบัดนี้หิวข้าวเลย
แกมักไอ้บนนสิบแกมักไอ้บ่ถึงห้าตีนเว้ยเนาะ สิบแกมักไอ้กันนะ
ลงไป
ซิมแล้วก็ปรุงเลยได้เนี่ย
มักต่างหาก
พอบ่ผักกะแยง ใส่อีกไปยัง พอบ่
เขาตั้ง
ใส่หลายแล้วนะ
แล้วแต่มาอีกก็ได้
ลงไปอีกลงไปอีกจักหน่อยหนึงมาจักหน่อยหนึงมันสิหึน
เนาะ อันนี้เอาไว้ใส่มักตองน้ำ
แม่นๆโอเคเอา
อ้าว
นั่นแหละ
แก่มันก็ได้
ชิมแล้วก็ปรุงวันนี้แล้วแล้วพี่น้องแกงหน่อไม้ ฮ้อนๆ กินตอนเที่ยง
นอนก็มักตื่นหายเนาะ
แกงหน่อไม้ก็สุกเลยพี่น้องมาตำมักต้องกันต่อบัดนี้ตำมักต้องใส่ผักขะแยงแล้วก็ใส่กระปูสดพี่น้องกระปูนาบ้านเฮามาใส่มิงลุย
ทำเลยบัดนี้
เน้นๆพี่น้องเต็มถ้วย
ปาด <laughs>
กินหมดบ่ล่ะเฮาบัดนี้ เต็มครกเนาะ
ใส่ปลาแดกปลาร้า
หอมปลาแดกใช่ไหมไง
เนาะ
มันจะแซ่บแล้ว ตามด้วยผักขะแยง
ใส่ทั้งห้าลมจัง หอมหอม
น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย
ก่อนเปาะนะแม่เนาะก่อนเปาะ
หอมผักขะแยงหอมปลาแดกจนมันคักเนาะ
รักกันเปี้ยมันมาเด้อ
ขาดบ่ได้เลยพี่น้อง กระปูสด
ปูนา
กระปูนาพี่น้องเอ้ยสดๆ
ปูน้อยใหญ่กว่านี้ก็บ่แซ่บเลยพี่น้อง
สมิงเอ้ยบ่ไหวแล้วค่อย
<laughs>
มาเล็งมือเล็งมืออยากแล้ว <laughs> หิวข้าวแล้วบัดนี้
แล้วแล้วชิมแล้วก็แล้วแล้วนี่
จานก็เลือกเอาบัว
เป็นจังได
อืม หวานหวาน
มาตักของกินนะตักอะไรล่ะเจ้าบัดนี้ ตักแกงหน่อไม้เลย หิวข้าวแล้ว โอ้มีแต่แนวแซ่บๆเนาะมื้อนี้เนาะ ยั่วปากขนาดเลยนี่ เอาเต็มๆถ้วยเด้อ แล้วก็บักเผ็ดรอนำ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง อาหารมื้อนี้ อาหารบ้านๆพี่น้องมีแต่แซ่บๆมาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกัน มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อข้าวเที่ยงนำกัน
แต่หน่อไม้แซ่บ
กินข้าวเที่ยงจ้า นี่แหละของแสบนี่แหละ
เอาไปให้นอนแล้วป่ะป๋า
เอาไปแล้ว
นนจะไปกินมั้ง ลูก งาง โอ้ย
มันบ่เผ็ดอันนี้
สดกระปูมั้งบาท
ไปกินจากบ้านแล้ว
มันเผ็ดเยอะ
มีเผ็ดล้อก็มีหรือเปล่า
น้ำบ่กิน
อืมกินบ่ ดีแล้วง่ายไม่ได้หลงเจ็บนะ
นี่เดี๋ยวมันยังอยู่
ฮะ
เดี๋ยวมันยังอยู่อ่ะ
พุ่งบ่ค่อยหลาย
แซ่บบ่
ใส่อยู่หน้าให้แซ่บ
กินของแซ่บแล้วก็บ่ปากกันได้พี่น้องก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวไปกัน <laughs> กินข้าวอยู่นาแซ่บพี่น้องกินหยังก็แซ่บแล้วก็ลมเย็นว่อยๆพี่น้องจังได๋ก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็พักผ่อนจังได๋นึงแล้วก็สิลงไป ลุยเวียกลุยงานกันต่อ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่
แม่นขอบคุณขอบใจพี่น้องหลายๆนะจ้าที่เข้ามาติดตามและรับชมสนับสนุนช่องกุ้งบ่าวลาวจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง
ฝากช่องน้องพรสวรรค์เลยนะจ๊ะพี่น้อง
ก็ก่อนลากันไปก็ฝากช่องน้องสาวด้วยพี่น้องแล้วก็แฟนเพจกุ้งบ่าวลาวพี่น้องกุ้งบ่าวลาวน้องอานนท์ฝากด้วยพี่น้องเข้าไปติดตามดันให้มันผ่านพี่น้องก็ คลิปนี้ก็จะได้ขอลาไปเพียงส่ำนี้พี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ สบายดี